ละกราบสวัสดี น้องๆพี่ๆนะนาอาทุกคนด้วย คลิปนี้ก็จะมาทำคลิปเอ้ยไม่ใช่อัดคลิปเล่น Super sus เหมือนเดิมมา มีน้องคนหนึ่งนะจ๊ะขอมาว่าพี่เออพี่พี่เล่นเล่นตัวแฝงหน่อยนะพี่ ได้เล่นน้อง เออใจเย็นสอง มือเตรียมเหรอ อืมเตรียมเหรอ หัวขี่บักหัวขี่ เด็กกระโปรงแบบเนี้ยมันต้องจัดแล้วน้องๆเอ้ยโอ้นม ตัวแฝงนะจ๊ะขอตัวแฝงนะ เอ้า โหตัวแฝงซื้อได้ห้าอะไรไม่รู้ เอา เอานี่นี่ก็ได้วะ เอ้ย
สั่งการของคุณ
เปิดทอง
อ้าวตายแล้ว
นะ ไม่เป็นลูกเรือจริงๆนะโดนแน่
ทุกคนอ้าวอะอะไรทุกทุกคนโหวตชมพูเอา
โดนไม่ต้องฆ่าแค่นั้นจบ
ว่าครูซากุระนะวะแม่ง
เฮ้ยแบ็คแจ็คเดาฉันสิฉันเป็นวิศว
สีอะไรวะ เอ้ยมันโจ๊กเกอร์เปล่าไอ้บ้าเนี่ย
กร
ไม่มีโจ๊กเกอร์นะวะเอาสีส้มนี่แหละ
เฮ้ยมันไม่ได้เป็นเป็นวิศวกรนะ
อ้าว แบ็คแจ็คเดาเอาอีกเอาเฮียตายเองอะมึงอะ
แบ็คแจ็คตาย
ตายเองมาซบ
โดน
ตายเองว่ะโอ้โห
เอ้ย
ตัวกูซะงั้น จะพูดอเตี้ยมึงอะเออ ตัวไหนนะดูตึงๆหน่อยตัวไหนดูดูดูตึงๆหน่อย
สีชมพูลอง ไอ้เลี่ยนอ่ะ
เฮ้ยว่า พี่จะทำอะไรหรือเปล่าเนี่ยใครก็ได้มาอยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อย
อืมเอาไปแดกมึงอะ
ได้
ไอ้ดำไปกับเราหน่อยดำดำไหมดำ ดำไปไปกับเราหน่อยดำ ไอ้ดำเองไปกับเราหน่อยดิกลัวกลัวตายไปดำ
อย่าเป็นเว้ย
เอ้าไม่สะกดจิตไอ้ดำไอ้ดำเหมือนจะรู้อ่ะเฮ้ย อย่างนี้ก็ดีดีอย่างนี้
คนสีชมพูเป็นนักสะกดจิต
ไหนอยู่ในห้องน้ำ
อยู่กับสีดำครับผมอยู่กับสีดำครับ อะไรซากุระหาอะไรของมึง เอาเฮ้ยเปิดเผยตัวตนกูเฉยเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนรายงานด้วยรายงานด้วย ทุกคนรายงานสีดำด้วยมันเปิดเผยตัวตนผู้อื่นเฮ้ย รายงานสีดำด้วยเปิดเผยตัวตนคนอื่นเฮ้ย อ่าไหนวะ นี่ ไอ้สีดำไอ้ควายมึงอะอยู่ข้างกูไอ้ชิบหาย เสือกมาเปิดเผยตัวตนกูไอ้ชิบหาย เออกูสะกดจิตให้มึงแทนที่มึงจะช่วยกูไอ้ควายสึกช่วยลูกเรือ มึงไม่ชนะหรอกไอ้ควายไอ้แม่มันไอ้ดำมันไอ้ทำสารไว้ฮะ
อื่นก่อน เอ๊ะยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยเออ
ไอ้ควายกดจิตมึงเสือกมาว่ากูนี่อย่างงี้ไอ้ห่าเปิดเผยตัวกูเฉยเลยสมศพเอ้ย
ตก
มีปะบทบาทตัวกลางนักสะกดจิตมีปะ มีด้วยวะเนี่ยแปดไปเลย let's go ไหนๆก็เล่นตัวนี้แล้วเออเอาตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
โนสุกินะซาจะบาลาเจสุกิเซ ปุงพะกงยิสบานะเกสบานะเซน โนสุกินะซาจะบาลาเจสุกินะ
ร้องเพลงหาอะไรวะเนี่ย ไปซื้อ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  ขอตัวกลางครับ ตัวกลาง เพียง เออนั่นแหละมาอีกทีนึงอ่ะเออมาอีกทีนึง
ความประสงค์ของฉันจะเป็นคำสั่งการของคุณ
ของคุณเออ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  ปุ่มไปแล้วกัน มีน้ำเพอหมอก็มียัดเข้
พะกง
ชิบหายแน่เลยยังไงชิบหายแน่เลย ยืนอยู่เฉยๆก่อนยืนอยู่เฉยๆก่อน ใครยืนเฉยๆมึงตายแน่ใครอยู่เฉยๆมึงตายแน่ เออใช้ skill ออกไปหมดแล้วใช่ไหม ออกไปหมดแล้วใช่ไหม จัดการครับผม ไป สวัสดีครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมึงโรเลยศาสตร์เอ้ย มึงโรมึงอะไรวะเนี่ย สีเขียวครับสีเขียวฆ่าเองโหวตเองครับ สีเขียวฆ่าเองโหวตเองครับเชื่อผมเห็นต่อหน้าเลยอะ ไม่รู้ไอ้สีนั่นมันเป็นนามเพอหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้มันเป็นตัวอะไรอะนะแต่เขียวฆ่าเองโหวตเองครับเชื่อผมครับ เขียวอ่อนเขียวอ่อนฆ่าเองโหวตเองต่อหน้าเลยไอ้เบรด
ใช่ บน
เขียวอ่อน เออมันเขียวอ่อนมันฆ่าเองโหวตเอง เออเอาเขียวอ่อนไปเลยเขียวอ่อนน่ะ
เขียวอ่อนออกแต่ถ้าเกิดเขียวอ่อนไม่ใช่ค่อย
ตอแหลไปตอแหลไป <laughs> ตอแหลไปไอ้เหี้ยไม่ไง
ถ้าเกิดเขียวอ่อนถ้าเกิด
อ่อนแล้วเขียวอ่อนเลย
โหสีเหลือง
มึงอะสีดำอะมึงอะ มึงกับตัวแฝงเหมือนกันมึงอะกูโปรมองเห็นหมดเว้ย มึงอย่ามาตอแหลกูโปรกูมองเห็นหมดกูเป็นโปร มองเห็นหมดเว้ย นั่นแหละกูโปร ตัวกูโปรเออมึงเอาเอาเขียวดำออกถ้าไม่ใช่เอากูออกเลยเอากูเป็นโปรเว้ยกูคือโปรโปรไปจากโปรเปล่าโปรแฮกอะแฮกเกอร์อะจากเปล่าน้อง
ฉันน่าสงสัยตรงไหนฉันแค่บอกว่า
มั่วเลยกูโปรแบบมั่วเลย เอ้ยต้องยอมรับเว้ยเป็นตัวแฝงต้องยอมรับเออต้องยอมต้องยอมรับไอ้ดำมึงอะเป็นด้วยมึงเป็นแน่ๆไอ้ห่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวเฟงเย้
ไม่ใช่โอเคเหลืองนายออกไปแน่เลย
ตามมึงไงฮะกูโปรไว้กูเห็นหมดไอ้ดำ สะกดจิตแม่งเลย สะกดจิตแม่งเลย อ่าเอากูออกเอาไปดิกูวางแผนไปแล้วน้อง ไอ้ดำเลยครับไอ้ดำเลยไอ้ดำออกเลยครับไอ้ดำอ่ะไอ้ดำมาออกเลยไอ้ดำอ่ะ ผมโปรครับผมเห็นหมดครับผมโปรผมเห็นหมดเลยไอ้ดำออกครับ เชื่อผมครับ เอาไอ้ดำออกเลยครับไอ้ดำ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 ไม่ใช่ไอ้ดำอะเองอ่ะเออเองชื่อเองแดงเป็ดเลยชื่อเองอะเราเป็นโปรเราแฮกอ่ะเราเห็นหมดชื่อใครชื่อใครแดงไม่แดงไม่แดงอ่ะ เออแต่ถ้ามึงมาเล่นจุดเจ็บเจ็บแจะกับกูอะบอกเลยกูโบยมึงแน่เออชื่อมึงแดงเป็ดเลยชื่อมึงอ่ะ ชื่อเองแดงเป็ดเลยเออเอาออกเลย
แต่ถ้าเกิดเราโดน
เออแต่ถ้ามันไม่ใช่เอาเอาเราออกเลยเอาเออมันไม่ใช่เอาเราออกเลยดำอ่ะใช่แน่นอนไอ้ดำอ่ะไอ้ดำใช่แน่นอนเอาออกเลยดำเอาออกเลย
เกิดเราไม่ใช่ให้โหวตเหลืองถ้าเกิดเราไม่ใช่ให้โหวต
เออเอาบทเหลืองมาเลยไทยดำไม่ใช่เอาไอ้เหลืองไปเอ้ยเอาไอ้เหลืองไปเอาไอ้ดำไป แม่งมั่วแล้วกูบอกสีตัวเองก็มีเว้ย
ถ้าเกิดดำไม่ใช่เอาเหลือง
เออเอาดำไปเอาดำเอาดำไป เออเออโอเคโอเคโอเค
แต่เราไม่ใช่แฮกในชีวิตในเกมเราเป็นแฮกในชีวิตจริง
ไม่ใช่ตัวแฝงชนะเรื่องของมึงแล้วกันนะแม่แต่กูมีสมุนแล้วเว้ย
บอกแค่นี้แหละ
กูมีสมุนแล้วไอ้ม่วงก็ดำไปเอ้ย
บอกแค่นี้เลยคือจบเลย
ไอ้ม่วงมึงมึงไปเกลกนะไอ้ม่วงมึงตัวแฝงเปล่านะมึงช่วยตัวกลางแล้วมึงก็เชื่อทิ้งทีหลังอ่ะ
ตาหน้าคือพวกนายน่ะทำอะไรไม่ได้แล้วถ้าเกิดเราไม่ใช่ให้โหวตเหลืองแต่ถ้าเหลืองไม่ใช่ มึงโดนป่วนเกมแน่นอน
เออเองโดนแน่มึงโดนแน่คอมึงหลุดจากบ่าแน่ แม่งคอมึงหลุดจากบ่าแน่แม่งไอ้เหี้ยเอากูออกเฉย ไอ้ม่วงตัวแฝงไล่ม่วงใช่เลยเดี๋ยวรอ
นั่นไงว่าแล้วเป็นตัวกลาง
รอดูสมุนก่อนรอดูสมุนก่อน
โธ่ ว่าไม่ได้ไงว่าตัวเอง
แม่งเลย อ่ามันจะผ่านแล้วมันจะฆ่าแล้วมันจะฆ่าแล้ว อืมเอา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 เฮ้ยมั่วแล้วมึงมั่วแล้วมึง เอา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  มันไปแล้ว โอ้เพื่อนกู
เพื่อนเอาเอาเขียวเข้มออกเลย
เออเข้มออกเลย
มันเป็นแฟดแบงค์
แบบแบงค์เหรอ
เขียวเข้มเป็นเขียวเข้มมันเป็น
โอเคได้
เข้มมันเป็น โดยแฟดแบงค์ใส่เลยอ่ะ วนไปวนมาเลยอ่ะกับ
โอเคได้ เขียวก็ได้
ดูดิสมุนเราจะทำอะไรใครได้บ้างอะสมุนเราอะ
เราไม่ได้เป็น
ถ้าเกิดจะพูดอย่างนี้ทวงความยุติธรรมแบบเมื่อกี้เลยกัน ความยุติธรรมก็คือถ้าเกิดเขียวไม่ใช่ก็คือเอาม่วง แต่ถ้าเกิดม่วงบอกว่าโดนแฟดขนาดนี้ก็เขียวน่าจะใช่หรอมั้ง รอดูไปก่อน ตัดสินไปก่อนนะ ถ้านายไม่ใช่เดี๋ยวเราจัดการให้ทุกอย่าง
อืมเหรอ
ไอเต็
หวังว่าซากุระของเราจะจัดการคนได้นะ
ใครเป็นผู้ทำนายอย่างนั้นเหรอส้มใครจะบอกเรา
ไอ้สามตัวเนี้ยมันไม่ยอมกดสักทีอะมึงรออะไรวะน่ะ
ยังไม่รู้
เชี่ยเล่นกับเด็กกูเหนื่อยตาหน้ากูลงแรงละแม่ง เล่นกับคนหน่อยเออ เล่นแต่เด็กกระโปรงกูเหนื่อยเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่เราเองอะแบบไม่ไม่มีฝีมือไม่มีสมองที่จะสู้เขาเอานะ
ดูกันว่าเขียวเป็น
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเพื่อนกูค้างเลย เฮ้ยทำอะไรเองเนี่ย ไอ้สองเร็วๆหน่อยฆ่าคนให้ข้าเห็นหน่อยเปี้ยนั่นแหละสวยสวยๆนี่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 มึงหนีไปที่อื่นดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงหนีไปที่อื่นดิเฮ้ย เฮ้ยหนีไปที่อื่นไอ้สอง เออไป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 เออ สวยงามสวยงาม น่าจะเห็นศพแล้วแหละปิดไฟอย่างนั้นนั่นแหละ ไอ้สีน้ำตาลเละ
โอ้ รู้เลยใครเป็นสไน
ใครเหรอ
ต้องเป็น ไอ้สี
สีอะไร
สีอะไรไม่รู้ที่มันออก น้ำตาลน้ำตาลนิดหน่อยอ่ะ
พุทรา
อ๋อผู้แสดงผู้แสดง
หวังว่าไอ้นี่มันจะฆ่าสีดำได้นะ
ด้านบนหัวเราใช่ไหม
ชัดเจนขนาดนี้
ด้านบนหัวเรา เอ้สำหรับใครที่สงสัยเราเรามี quest อันนี้ให้ดูนะไปดูได้เลยไม่ใช่สแกนนะแต่เป็น quest ยิงอุกกาบาต
เอ อเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนโดนปาดได้มึงโดนปาดได้นะ
ไปดูได้เลยเรายิงอุกกาบาตจริง
ตัวแฝงเหลือสองนะเออตัวกลางเหลือหนึ่งน้อง
เราไม่ใช่หรอก ไปดูเรายิงอุกกาบาตได้เลย
ไปแล้วเฮียตัวแฝง
ไปเล
เหลืออีกตัวหนึ่งตัวแฝงใช่ปะไอ้เหลืออีกตัว
ย
ไปดูกันฮะ
หนึ่งนะแต่ก็ตัวกลาง
อ้าวถูกต้องโอเค
เออเหลืออีกตัวหนึ่งเว้ยตัวแฝงเหลืออีกตัวหนึ่ง
ฆาตกรเหลือคนเดียวแล้วไปดูแล้ว
ภูนั่นแหละ
เอิมจะไปแก้ sabotage ก่อนหรือไปดูเราก่อนดีอะไปแก้ sabotage ก่อนสิครับหายใจไม่ออกแน่เลย เราต้องรีบไปก่อนที่เราควบคุมลาวาไม่เสร็จ ไปจะไปทางซ้ายก็แยกไปนะ น่ากลัว
ไปปาดที่อื่นไปปาดที่อื่นเลยเพื่อนปาดที่อื่น ไอ้ดำอะไอ้เหี้ย
มาไปดูเรายิงอุกกาบาตกันเราไปดูยิงอุกกาบาต
เราจะ เอ้ยฉัน
มาซากุระ
ไอ้ชมพูเนี่ยใช่แน่ๆเลย
มา
ชมพูตัวแฝงแน่ๆเดินคนเดียวอย่างเงี้ยใช่แน่ๆเลย
มาทั้ง
ซากุระว่ายังไงครับซากุระว่ายังไงครับซากุระ
เกดูอยู่ด้านนอกนะดูอยู่
ปาดเลยมึงปาดเลยโรเฮียปาดเลย
ไปดูกันอยู่ด้านนอกสิด้านนอกหนูมันถึงจะเห็นว่ายิงไม่ยิง เอาล่ะเริ่มยิงได้
เฮ้ยชมพูปาดเลยปาดเลยมึงปาดเลย ปาดเลยปาดเลยไหนคนไหนคนหาหาหา อยู่ไหนมาอยู่ไหน เอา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 เฮ้ย เฮ้ยมึงแพ้ตัวแฝงได้นะเว้ยมึงทำอะไรเนี่ย เอา มึงต้องฆ่าอะไรเพื่อนฆ่าไอ้ดำให้กูสักครั้งหนึ่งได้ไหมมันไส้ ไปดำดิโอ้ยดำอยู่เถอะไปเลย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค
ไอ้ชมพูเป็นแน่นอนตัวแฝงชมพูอะ
ว่าเรา
อะไรเหรอ
แต่เราช่วย
อ๋อ เออจังมันเถอะฉันเคยเป็นน่ะฉันเป็นฆาตกรแต่พอฉันเห็นเพื่อนที่แบบเขาเป็นบทบาทลูกเรือแต่ฉันก็เลยสงสารเขามากเลย
เอาจริงถ้าเล่นสองคนนะเราปลอมตัวเป็นนายอำเภออีกคนนึงเป็นปลอมตัวเป็นในผู้ผู้ทำนาย
เฮ้ยแกนี่เป็นนะแกเก่งมากเลยแหละ นี่เดียวได้ละ
ปลอมตัวเออปลอมตัว
เฮ้ย
เอาเฮ้ย เอาม่วงตาย เอาม่วงตาย สีอะไรออกเออดูดิดูดิ
คน คน บางสุดแล้วกันที่บางสุด
ตึงไว้ตอนนี้ตึงว่ะ
ซากุระออก ลองเอาสีซากุระออก
เฮ้ย
เออ
สีซากุระเลยเลย
เรา ตรงแล้วนะ ถ้าเกิดซากุระไม่ใช่นี่ยังไงเราก็จบเกมเลย
มึงเอาตัวอื่นนะ เฮ้ยมึงเอาตัวอื่นนะ
ลองดูก่อนเผื่ออาจเป็น
เฮ้ยยี่สิบกว่านาทีแล้วนะเฮ้ย
ก็ไว้ใจซากุระนิดนึงกัน
มันจะจบปะ ปกติคลิปกูสิบกว่านาทีก็จบแล้วนะเนี่ยเฮ้ยยี่สิบนาทีแล้วเฮ้ย
มีตัวเลือกแล้วแหละ มัน ยากมากเลยอะ
แต่แต่จะพยายามตัดให้มันสั้นๆหน่อยนะ ยาวเกินนะน้อง เอาตัวอะไรอ่ะรีบโบดไปดิเออ
โอเคเราเจอกัน
ชมพูกับซากุระอ่า
ไม่นี่จบ
อ่าเละพวกเหี้ยนี่แหละตัวแฝงอ่ะ
โอเค
เป็นตัวกลาง
ตัวกลาง ตายแล้ว
เป็นปะ
ชมพู
ว่าว่าว่าชมพูมาชมพูเป็นมา เอออันนี้คือการคาดเดานะ วิ่งเรียงกันอย่างเงี้ยเฮียเสียวชิบหายเลย จบแน่นอนอย่างเงี้ยจบเลยแหละตัวแฝงชนะกูว่า กว่าเซตเนี่ยเซตมากองดองเซต นั่นไงไอ้ขาวนี่ว่า
เร็ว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 
ไอ้ขาวเป็นแม่งเออถ้าเป็นเนียนไอ้ขาว ปิดประตูดิเฮ้ยไอ้ขาว
ซอยไฟแน่ซอยไฟ
ปิดประตูดิมึงอะ
ไฟแน่ซอยไฟแน่
เสร็จเก็บวิญญาณแล้ว
หน้าวิญญาณ
ตัวแฝงชนะ
อ๋อเหลือเฉพาะวิญญาณเหรอ
นั่นไง
อ๋อไม่ใช่อะไรอ่ะ
เราต้องขอโทษด้วยนะ เราต้องขอโทษด้วย
You are all beneath me.
ฉันเกลียดเลย
โอเคคนดูคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะบ๊าย
ไม่เป็น อันนี้
ไม่อย่างน้อยฉันก็มีคน
บาย